สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่เมืองกาญนะครับ ออกเที่ยว Travel Together ครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ เรามาที่จังหวัดกาญนะครับ อยู่ที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะฮะ ปู่พญานาค วันนี้ออกเที่ยวก็พามาไกลนิดนึงนะครับ วันนี้ผู้คนก็เยอะ แต่ส่วนมากจะอยู่ทางองค์ปู่กันเยอะ ตรงนี้เลยไม่มีคนครับ เดี๋ยวเราไปตรงองค์ปู่กันที่เขามีแก้บนกันอยู่นะครับ รำถวายแก้บนองค์ปู่นะฮะ เดี๋ยวไปครับ ดูฮะ ส่วนมากคนจะอยู่ตรงองค์ปู่กันเยอะ ก็มาตามศรัทธาคนที่ได้ยินข่าวมานะฮะ องค์ปู่ก็มาขอโชคขอลาภขอบุญบารมีนะฮะ จะมีท้าวเวสองค์เขียวกับองค์แดงอยู่ข้างหน้าโบสถ์ที่กำลังสร้างอยู่นี่นะฮะ นี่คือโบสถ์กำลังสร้างครับ ก็มาทำบุญกันแล้วก็บริจาคทำบุญสร้างโบสถ์กันนะครับ ที่วัดถ้ำคีรีธรรมนะฮะ จังหวัดเมืองกาญนะครับ กาญจนบุรีนะฮะ ใครต้องการจะทำบุญก็มาได้ครับ ขับรถมาก็ สองสาม ชั่วโมงเท่านั้นเองนะฮะ จากกรุงเทพ องค์ปู่ท้าวเวสหน้าโบสถ์ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ องค์แดงกับองค์เขียว
Wow.
นี่คือองค์เขียวครับ องค์เขียวเขาท่านมีชื่อนะฮะ ท้าวปยันตีนะฮะ องค์เขียวองค์นี้
Wow.
องค์เขียวเหนี่ยวทรัพย์นะครับ
จะมีพิธีบวงสรวง
นี่ฮะส่วนมากผู้คนจะมาตรงนี้กันหมดนะฮะ มาไหว้ปู่
ปู่นิลการนาคราช
ใครขออะไรได้ก็แล้วก็จะมาแก้บนนะฮะมีรำถวายฮะ
แม่ย่ากัญญาวดีเทวีนะ เรียนเชิญญาติธรรมทุกท่านนะและพี่น้องลูกหลานพญานาคทุกคนนะ
มีรำถวาย จุดนี้คนจะเยอะฮะ
มาร่วมบุญนะ
มาขอพรขอ
เดือนหน้าเดือนพฤศจิกายนนะทรัพย์ใดที่ปู่มีขอให้ปู่จงประทานพรนี้ให้ลูกหลานทุกคนนะ
เสี่ยงโชคลาภกันนะฮะ จะมาที่นี่กันเยอะ คนก็มากันหลั่งไหลเลยฮะ
ได้มีทรัพย์
Wow.
สมบูรณ์นะทุกประการนะคะสาธุค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ
ที่จะเข้ามาสร้างต่อนะคะ
วัตถุมงคลนะฮะจากวัดพอดีท่านเจ้าอาวาสได้มาแจกนะฮะ ได้รับแจกเหมือนกัน
นั่งนะคะ นั่งนะคะไม่ไม่
นี่ฮะองค์ปู่
ยืนค้ำหลวงพ่อนะคะเออนั่งนะคะใครอยากรวยก็เข้าหาหลวงพ่อนะคะวาทศิลป์ท่านศักดิ์สิทธิ์นะคะคนไม่มีบุญนะพระไม่มีบุญไม่มีวาสนา อ่าเข้าแถวเนี่ย เข้าแถวเนี่ย
ถ้ำนี้จะขึ้นได้นะฮะแต่ว่าวันนี้เขาปิด
วันนี้นะคะ
ไม่ให้ขึ้น
ลุงนะคะได้นำลูกแก้วที่เคยรับไปมาคืนนะคะ
เสียดายมากวันนี้ ไม่ได้ขึ้นไปถ้ำไปหาหลวงปู่
ลูกแก้วทั้งหมด หรือมณีใต้น้ำทั้งหมดนะจะนำขึ้นโบสถ์นะจะ
สวยงามทีเดียวฮะองค์ดำ
ต่อเมื่อโบสถ์เสร็จ
วันนี้คนเยอะมาก องค์นี้ก็กำลังสร้าง
บัวบัวหมดหลวงพ่อ
ยังไม่เสร็จดีนะฮะ
หลวงพ่อ
Wow.
นั่งรอแป๊บนึงขอให้จะ
ทำบุญสร้างโบสถ์นะฮะ
นะ
บริจาคกระเบื้อง เพื่อสร้างโบสถ์กันนะฮะ ในจุดนี้
เออใครมาขอใจสามตัวตรงๆเลยนะ
วันนี้ผู้คนเยอะมากเลยครับวันนี้
มาดูกันนะว่าก่อนจะกฐินปู่จะให้กันหรือเปล่านะ
Wow.
จะพาเขาไปดูข้างในข้างบน
ได้